อายตนะภายนอก คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เป็นทางมาแห่งความรู้สึกนึกคิดที่ดี และไม่ดี โดยผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ความรู้สึกดีและไม่ดีเหล่านี้ จะถูกเก็บไว้ในใจ สุขทุกข์จึงอยู่ที่ใจ แต่ใจสามารถ สละอารมณ์ที่ไม่อยากเก็บ และเลือกเก็บอารมณ์ที่อยากเก็บได้ ก็จะทำให้สบายอกสบายใจ ในแต่ละวัน มีสิ่งมากมาย ที่ผ่านมาทางอายตนะภายใน และผ่านไปสู่ใจ ซึ่งเหมือนเมืองใหญ่ของทุกคน เมืองคือใจ จะน่าอยู่รื่นรมย์ เราก็ต้องมีการตรวจคนเข้าเมือง และตรวจความเรียบร้อยในเมืองให้สม่ำเสมอ โดยการเลือกเก็บแต่อารมณ์ดี อารมณ์สบาย ปิดกั้นสิ่งที่จะมาทำให้ใจขุ่นมัว หรือเศร้าหมอง โดยการสำรวม ระวังตาหู จมูกลิ้นกายใจ มันปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่ง การปฏิบัติธรรมจะทำให้ใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ ปลอดจากมลทินทั้งหลาย และยิ่งกว่านั้น จะทำให้เรามั่นคงในคุณงามความดี มีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย ที่ชัดเจนตลอดไปนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เถรคาถาความว่า ดอกบัวมีกลิ่นหอม เพิ่งเกิดในกองหยากเยื่อ ที่บุคคลทิ้งแล้วใกล้ทางใหญ่ ดอกบัวนั้นพึงเป็นที่ชอบใจฉันใด ในหมู่ปุถุชน ผู้มืดมน ซึ่งเปรียบได้กับกองขยะ ก็จะมีสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไพโรจน์ล่วงปุถุชนทั้งหลาย ด้วยปัญญาฉันนั้น ดอกบัวเกิดแต่ตม แต่ไม่เคยติดในตม สามารถให้ความหอม และความสวยงามแก่ผู้คนได้มากมาย ชีวิตของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน บางคนอาจเริ่มต้น จากฐานะที่ตกต่ำ เป็นชนชั้นล่าง ที่หาเช้ากินค่ำ แต่หากไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ก็สามารถพัฒนาตนให้สูงส่ง จนเป็นที่พึ่งให้กับมนุษย์ และสรรพสัตว์ได้เหมือนกัน มนุษย์ทุกคนต่างก็ปรารถนา ได้เกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดี แต่เพราะมนุษย์ต่างก็มีวิบากของแต่ละคน ติดตัวมาทั้งสิ้น เมื่อเกิดมาแล้ว ต้องเป็นไปตามวิบากกรรมที่เคยทำเอาไว้ เช่น คนที่เกิดมาต่ำเตี้ยตัวดำ จะไปทำร่างกายให้สูงขึ้น ขาวขึ้น ให้เหมือนคนอื่นที่เกิดมา ได้รูปร่างงดงามอยู่แล้วก็ไม่ได้ เพราะคนไม่เหมือนต้นไม้ ที่สามารถ ให้ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน อยากให้สูงเท่าไหร่ก็ได้ อย่างไรก็ตาม แม้มนุษย์ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ก็มีวิวัฒนาการทางด้านจิตใจ คือ สามารถที่จะพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนเก่งและดีในอนาคตได้ บางคนอาจมืดมา แต่ก็ไปสู่ที่สว่างสว่างได้ ดังเช่นเรื่องของคน รับจ้างตักส้วม ที่ผันตัวเองมาเป็นพระอรหันต์ เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ พระอรหันต์รูปนี้ชื่อสุนีตะ ในอดีตท่านได้เคยทำบุญ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเอาไว้มากมาย ทำให้ท่องเที่ยว อยู่ในเทวโลก กับมนุษยโลกเรื่อยมา ครั้งหนึ่ง ในยุคที่โลก ว่างจากพระพุทธศาสนา ท่านได้เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง ขณะอยู่ในวัยหนุ่ม เนื่องจากมีคนไม่ดีเป็นเพื่อน จึงเอาแต่ชักชวนกันเที่ยวเตร่ไปวันๆไม่สนใจในเรื่องการสั่งสมบุญ วันหนึ่ง เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง กำลังเดินบิณฑบาตโปรดสัตว์อยู่ ด้วยความคะนองปาก จึงด่าพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า สมณะโล้น ท่านจะได้ประโยชน์อะไรกับการปิดร่างกายเที่ยวหาอาหาร เหมือนหญิงสาวปกปิดร่างกายมิดชิด ท่านควรจะหาเลี้ยงชีพโดยการทำไร่ไถนา หรือค้าขายยังจะดีกว่า หากท่านไม่สามารถทำงานเหล่านี้ได้ ก็น่าจะรับจ้างตักส้วม ล้างส้วม หรือไม่ก็รับจ้างปัดกวาดเช็ดถู ยังจะดีกว่ามาเที่ยวขอเขากินอย่างนี้ สิ่งที่ท่านได้คิด ได้พูดได้ทำ ก็เป็นผังติดตัวท่านไปทันที แล้วกฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใคร หากทำผิดพลาดไป ล้วนมีผลทั้งสิ้น จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เหมือนคนกลืนกินยาพิษ เพราะเข้าใจว่าเป็นยารักษาโรค ย่อมได้รับความเจ็บปวดถึงตาย หนุ่มวัยคะนองคนนี้ก็เหมือนกัน หลังจากตายแล้วก็ไป หมกไหม้ในมหานรก ต้องทนทุกข์ทรมาน ยาวนานมากทีเดียว เมื่อหลุดพ้นจากมหานรก วิบากกรรมนั้น ยังส่งผล ให้ไปเกิดในตระกูลคนเก็บขยะอีกหลายร้อยชาติ ครั้นมาในสมัยพุทธกาล ท่านได้เกิดในตระกูลชนชั้นกรรมาชีพ ต้องรับจ้างเก็บขยะอีกเช่นเดิม แต่เนื่องจากตระกูลของท่านยากจน ต้องอดมื้อกินมื้อ เสื้อผ้าจะใส่แทบจะไม่มี นอกจากงานเก็บขยะแล้ว ยังรับจ้างตักส้วม รับจ้างล้างห้องน้ำตามบ้าน และตามที่สาธารณะต่างๆ อยู่ต่อมา เมื่อกรรมที่ท่านได้ด่าพระปัจเจกพุทธเจ้า เบาบางลง ประกอบกับอินทรีย์ธรรมของท่านแก่รอบแล้ว ในปัจฉิมยามวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงออกจากการเข้ามหากรุณาสมาบัติแล้ว ก็ทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งอรหัตผล อันลุกโพลงในภายใน ของนายสุนีตา เหมือนประทีปที่กำลังลุกโพลงอยู่ในหม้อฉะนั้น เมื่อรุ่งอรุณยามเช้า พระองค์ก็ทรงแวดล้อมไปด้วยภิกษุสงฆ์ ได้เสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เสด็จดำเนินมุ่ง ตรงไปทางที่นายสุนีตะทำงานอยู่ ขณะนั้น นายสุนีตะ กำลังหาบเอาสิ่งปฏิกูลไปทิ้งพอดี ได้เห็นพระองค์ทรงแวดล้อมไปด้วยภิกษุสงฆ์ ก็เกิดความเลื่อมใส อยากจะเข้าไปกราบไหว้ใกล้ๆแต่เนื่องจากตนต้องทำงานชั้นต่ำ มีเนื้อตัวไม่สะอาด มีกลิ่นตัวเหม็น จึงเกิดความลังเลว่า จะหลบไปดี หรือจะกราบไหว้ดี ครั้นคิดจะหลบไป เพราะความละอายที่ตนเองเป็นคนชั้นต่ำ พระองค์ก็ ทอดพระเนตรไปทางนายสุนีตะ เขาเลยไม่อาจหลบสายตา ที่เปี่ยมด้วยมหากรุณาทั้งคู่ไปได้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจวางหาบสิ่งปฏิกูล แล้วพนมมือประคองอัญชลีด้วยจิตเลื่อมใส พระบรมศาสดาทรงดำเนินไปหยุดอยู่ ตรงหน้าของสุนีตา ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะว่า สุนีตา เธอไม่ควรอยู่อย่างลำบาก ควรจะออกบวชดีกว่า นายสุนีตาดีอกดีใจมาก พุทธดำรัสนั้น เป็นประดุจน้ำทิพย์ชโลมหลั่งให้ชุ่มชื่น ทั้งกายและใจ ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุคคลอย่างข้าพระองค์สามารถบวชได้ ข้าพระองค์จะขอบวชพระเจ้าค่ะ ขอพระผู้มีพระภาค จงโปรดเมตตาข้าพระองค์ได้บวชเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อพระองค์ทรงทราบว่า นายสุนีตะ ยินดีจะบวชตามคำชักชวน จึงทรงประทานการบวช แบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ ทันใดนั้น ท่านก็ได้ทรงบาตรและจีวร ที่สำเร็จด้วยพุทธานุภาพ และบุญญฤทธิ์ เป็นประดุจพระเถระ มีพรรษา60 จากนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงนำท่านไปวิหาร ตรัสบอกกรรมฐาน และทรงแนะนำข้อวัตรปฏิบัติในชีวิตสมณะ ให้ท่านเข้าใจ พระท่านได้ฟังข้อที่พึงปฏิบัติ และข้อที่ไม่พึงปฏิบัติแล้ว ก็กราบขออนุญาต ปลีกตัวไปหาสถานที่วิเวก บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าตามลำพัง ครั้นปฐมยาม ท่านก็ระลึกถึงชาติก่อนๆได้ ในมัชฌิมยามได้ทิพจักษุ ในปัจฉิมยามท่านสามารถ ทำลายกองแห่งความมืดคืออวิชชาได้สำเร็จ เหล่าเทวดาและหมู่พรหมเป็นจำนวนมาก ล้อมด้วยพระอินทร์ เห็นความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ในการทำความเพียรของท่าน ก็บังเกิดจิตเลื่อมใส ได้เข้าไปห้อมล้อมประนมมือ นมัสการท่าน ผู้เป็นดังม้าอาชาไนย ที่ฝึกตน จนสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้า ผู้เป็นสุดยอดแห่งทักขิไณยบุคคลแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นท่านแวดล้อมไปด้วยหมู่เทวดา ทรงกระทำการแย้ม และตรัสแสดงธรรมว่า บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เพราะคุณธรรมสี่ประการ คือตบะ พรหมจรรย์ สัญญมะ และธรรมะ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวบุคคลผู้ประกอบด้วยคุณธรรมสี่ประการนี้ว่าเป็นพราหมณ์ผู้อุดม เห็นไหมจ๊ะ ว่าจุดกำเนิดของชีวิต ในภพชาติปัจจุบันนั้นไม่สำคัญ แต่ก็การกระทำในปัจจุบัน เพราะมนุษย์ทุกคนต่างก็เคยมีอดีตที่ผิดพลาดมาแล้วทั้งสิ้น แต่ผู้ฉลาดจะหาโอกาสแก้ไข และปรับปรุงตนเอง จะไม่ยอมเป็นอย่างอดีตที่ขมขื่นอีกต่อไป ท่านจะหมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น บริสุทธิ์ทั้งกาย วาจาและใจ เขาสามารถจะเป็นบุคคลประเภท ธัมโมโชติปรายโน คือ แม้มีชีวิตที่มืดมนมาก่อน แต่ก็สว่างไสว ไปสู่นิพพานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ใครที่เคยมีอดีตที่ผิดพลาด ก็ลืมเสียให้หมด แล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการละบาปอกุศลทุกชนิด ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ให้ทำแต่ความดี และให้โอกาสตนเองกับการทำใจหยุดใจนิ่ง ทำจิตให้ผ่องใส จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ตลอดไปทุกคนเลยจ้ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ